สภาผู้แทนราษฎรเป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 วันออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง คือวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 วันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง แบบบัญชีรายชื่อและของพรรคการเมือง และการแจ้งรายชื่อบุคคลที่จะแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี คือวันที่ 3 ถึง 7 เมษายน 2566 เป็นวันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งประกาศกำหนด วันที่ 4 ถึง 7 เมษายน 2566 เป็นวันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ และพรรคการเมืองแจ้งรายชื่อบุคคลที่แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีณห้องบางกอก อาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แขวงดินแดง เขตดินแดง กทม กำหนดระยะเวลายื่นคำขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 13 เมษายน 2566 การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมี 2 ช่วงนะครับ คือช่วงก่อนวันเลือกตั้ง ก็คือช่วงก่อนวันที่ 14 ก็คือระหว่างวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 และหลังวันเลือกตั้งก็คือวันที่ 15 ถึง 21 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นตามไทม์ไลน์ที่เป็นสีเนี่ยนะครับ ที่ได้แจกพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะ